ทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
น้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮ้ยฮัทธา มาแล้วจ้า กองทัพขุนพลลิเกไทย ทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานมีมาตรรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์
เย้ ฮิ
ระบบเสียงเด็กลาบไรอันตามนรักการไฟฟ้าบ้านจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน
เฮสลามาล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 า น้อมส่งถวาย อะไร แม่ฟ้า พระเสด็จ มาลัย ต่อการเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานคณะเจ้าภาพ คุณราตรีเกิดบัณฑิต พี่น้องชาววัดสุทธิสะอาด มินบุรี นิมิตใหม่ และทีมงานลิเกคณะศรรามน้ำเพชร